คลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้เรากำลัง จะทำ สไลด์รูปบนหัวเว็บนะครับ สไลด์ภาพบนหัวเว็บ เว็บไซต์เราตอนนี้มันดูโล่งๆใช่ไหมครับ เราต้องการจะให้มันมีรูปมาสไลด์ โชว์สักนิดนึงนะครับ ให้มันเป็น สไตล์ของเว็บเรานะครับ เริ่ม ทำยังไง เราก็ไปโหลดครับ ไปโหลด ตัวเสริมนะครับ เขาเรียกว่า extension นะครับ เราพิมพ์ว่า Joomla 3 Slider ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปปุ๊บ มันจะมีเว็บที่เราใช้บ่อยๆ ก็คือเว็บนี้ครับ extensionjoomla.org คลิกเข้าไปนะครับ ตัวเว็บตัวนี้เขาจะมีหลายตัวมากเลยครับ ให้เราใช้ ให้เราเลือกใช้ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า เราจะใช้ตัวไหนดี เราก็ต้องกดเข้าไปดูครับ ตัวที่ขึ้นว่าเพจดาวน์โหลด แปลว่าเราจะต้องเสียเงิน ก็จะสวยหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวฟรีให้เราเลือกใช้ได้นะครับ ให้เราเลือกใช้ได้ ทีเนี้ยตัวที่ผมจะเลือกใช้วันนี้นะครับ มันคือตัวที่ชื่อว่า Joom Spirit นะครับ Joom Spirit Joom Spirit Slider Joom Spirit Slider ตัวนี้คือตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ใช้ไงลองคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเสร็จทุกตัวเลยนะครับ มันจะมีตัวปุ่ม demo ให้เรากดเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไง นะครับ ให้เรากดตัว demo ตรงนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องดาวน์โหลด กดดาว demo เพื่อที่จะดูว่า มันสวยไหม เราถูกใจไหม ถ้าเราถูกใจว่าเราอยากได้แบบนี้จังเลย เราก็โหลดมันครับ เราก็โหลดมัน กดกลับไปนิดนึง ไปกดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ครับ กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ คลิกครับ มันจะพาเรามาหน้าที่จะใช้ดาวน์โหลดนะครับ แต่ละตัว เสริมเนี่ย มันก็จะไปที่เว็บของมัน ฉะนั้นปุ่มดาวน์โหลดอาจจะไม่เหมือนกันทุกตัวนะครับ ส่วนตัวนี้เราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลย คลิกไปปุ๊บ มันจะโหลดเข้ามาตรงนี้เหมือนกันเลย เหมือนกับที่ตอนที่เราทำเมนูเลยนะครับ ที่เราจะติดตั้งก็เหมือนเดิมครับ มาที่ส่วนเสริมนะครับ ไปที่จัดการ แล้วก็ไปที่ติดตั้ง นะครับ เราก็ลากไปวางครับ หรือว่ากดเลือกไฟล์ก็ได้ พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ ติดตั้งโมดูลเสร็จสมบูรณ์ แปลว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองไปที่โมดูลครับ บางคนที่ติดตั้งครั้งแรกมันจะขึ้นให้เลยนะครับ ว่ามี โมดูลที่ชื่อว่า Joom Spirit Slider แต่ว่าของผมเนี่ยเคยลงแล้วก็ลบทิ้งมันเลยไม่ขึ้นมาให้นะครับ ผมก็เลยต้องกดสร้างใหม่นะครับ ไปที่ Slider กดที่ Slider ก็ตั้งชื่อว่า slider ก็ได้นะครับให้เรารู้นะครับให้เรารู้ ทีนี้เราจะต้องไปตั้งค่ามันก่อนนะครับตั้งค่ายังไง จะให้มันแสดงชื่อไหม ตรงนี้จะแสดงก็กดแสดงจะไม่ให้แสดงก็กดซ่อนครับผมกดซ่อนไว้นะตำแหน่งอันนี้สำคัญมากเราจะต้องรู้ว่าเราควรจะเอาอันเนี้ย ไปสไลด์ที่ไหนหัวสุดของเว็บไหม top ไหมหรือว่าไปที่ banner ของผมลองเลือกที่ banner นะครับตรงนี้เราสามารถลองดูได้ลองแล้วกด refresh หน้าเว็บของเราดูว่ามันไปโผล่ที่ไหนนะครับ ลองกดไล่ลงมาดู กดบันทึกก่อนทีหนึ่ง เราลองมาดูตัวเลือกอื่นนะครับตรงนี้เราสามารถมันจะเป็นตัวที่เราใช้ปรับแต่งสไลด์ของเราให้มีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ แท็บที่2เขาถามว่าจะแสดงทุกหน้าไหม ถ้าแสดงทุกหน้าเราก็กดแสดงทุกหน้าถ้ากดเฉพาะหน้าที่เลือกเราก็กดแสดงเฉพาะหน้าที่เลือก ของผมจะแสดงเป็นทุกหน้านะครับ ลองไล่ไป นะครับอันนี้ เมื่อแสดงบนเดสก์ท็อปจะให้มันใหญ่เท่าไหนนะครับ เราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเรามาดูก่อน ตรงที่สำคัญเลยก็คือตรง Image ครับเราจะเห็นว่ามันมี Image 1 Image 2 Image 3 เราสามารถใส่ได้หลายรูปเห็นไหมครับ เราใส่รูปแรกก่อนนะครับ Image 1 ไปที่ Image 1 select รูปของเรา ครับ select รูปของเราถ้าใครมีรูปอยู่ในโฟลเดอร์อยู่แล้วเราก็คลิกเลือกได้แต่ถ้าใครยังไม่มีเราก็มาอัปโหลดตรงนี้ครับ อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยเราก็มาคลิกเลือกก่อนนะครับต้องคลิกเลือกนะครับคลิกเลือกตรงนี้แล้วก็กดเพิ่มในเนื้อหา Image 1 ขึ้นมาแล้วนะครับ Image 1 ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ผมจะ เพิ่มสัก2อัน Image 2 ด้วยนะครับ เพิ่มสัก2อันใครอยากได้มากกว่า2อัน ก็เพิ่มดูนะครับกดบันทึก เราลองไปเช็คดูสิครับกดตรงนี้ ว่าหน้าเว็บเราเป็นยังไง จากไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ ก็จะมีสไลด์รูปตรงนี้นิดนึง มันใหญ่ไปเราก็ลดขนาดนะครับ นี่หน้าแรกเรา สำเร็จครับ ง่ายๆเลย